มาก เอาละครับ หลังจากนี้เราจะได้รับชมการแข่งขันยิงปืนระยะสั้น 10 เมตร วันนี้พบกับผมท็อปไนท์สปอร์ตรับหน้าที่เป็นผู้รายงาน ครับ สวัสดีครับพี่ต๊อปผมบอยไนท์สปอร์ตวันนี้มีนักกีฬาคนไหนน่าสนใจบ้างครับ
ระหว่างรอนักกีฬาเตรียมตัว พิธีกรชื่อดังทั้งสองที่รับหน้าที่บรรยายการแข่งขันวันนี้ก็แนะนำตัวเองขึ้นมา เพื่อให้แฟนๆที่รับชมอยู่ทางบ้านได้อรรถรสในการดูมากขึ้น
ถ้าคนเด่นๆที่เคยทำแต้มสูงๆเลยเนี่ยต้องคนนี้เลยครับน้องบอย น้องอนุเดชรัชตะอายุ 18 ปี คนนี้นี่เห็นหน้าค่าตากันบ่อยมากๆตามรายการแข่ง วันนี้เข้ารอบลึกมาถือว่าน่ากลัวทีเดียวครับ
เช่นเดียวกับอีกคนหนึ่งครับพี่ต๊อปหญิงแกร่งคนเดียวในที่นี้เลย น้องมันธนาหอมกรุ่นอายุ 18 ปี คนนี้ก็มามืดนะครับ คว้าหลายรางวัลมาแล้วในรอบหลายปี
รายชื่อนักกีฬาที่คุ้นหน้าค่าตาถูกเอ่ยขึ้นมา เพื่อคั่นเวลาให้นักกีฬาได้เตรียมความพร้อม นักกีฬาทั้งสอง คนหนึ่งคือตัวตึงที่ผ่านมาแล้วหลายสนาม ส่วนอีกคนคือนาน่าพี่สาวป้ายแดงของแจ็คนั่นเอง
ส่วนคนสุดท้ายนี้ผลงานมีให้เห็นอยู่มาก แต่ครั้งนี้ครับน้องบอย
ครับผม
เขาได้เข้ามาสู่รอบชิง ซึ่งหลายๆ คนอึ้งทึ่งในความสามารถของน้องเขามากๆ น้องจักริดนินพรหมอายุน้องเพียงแค่ 12 ปีเองครับ แม่ยังเป็นเด็กชายอยู่เลยนะครับ เดาไม่ออกเลยว่าแชมป์ในครั้งนี้จะตกเป็นของใครไปได้
เรามาดูการแข่งกันดีกว่าครับ ตอนนี้นักกีฬาทั้ง 8 คนเข้าสู่แท่นยิงกำลังเตรียมตัวบรรจุกระสุนแล้ว